ผมสไปค์ครับ
ค่ะสวยค่ะ
ไปกับสวย
ครับวันนี้มาถ่ายพรีเวดดิ้งครับอยู่ ร้านคูโต้
คูโต้บายสีค่ะคูโต้พรีเวดดิ้ง
ครับ ครับ ก็
เก้า
9 ปีครับอีกไม่กี่เดือนก็จะ10 ปี
9 ปี
อย่าบอกนะตั้ง
ม.3 ค่ะ มันอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะน่ารัก เป็นคนน่ารักอบอุ่นค่ะ
ก็ เขาก็ เป็น
จะว่า
เป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งครับสามารถดูแล ครอบครัวเราได้ครับเวลาเราไม่อยู่เวลาเราไปทำงานครับ ไม่มีทำร้ายร่างกายไม่มีทะเลาะกันหนักๆไม่มีพูดคำหยาบครับ
เกลียดกันเลย
ปกติจะชอบ ขับรถค่ะมอไซค์บิ๊กไบค์กอดเอวใช้ feeling เที่ยวเขาตามเขาใหญ่เมืองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ของผม เรื่อง ความทุกข์น่าจะไม่มีครับ
โอ้ยก็มีความสุข
โอ้โหเอามีมาเทสกูดู
<laughs>
<laughs> เหี้ยเหรอ